สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มาคุยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนก่อนนะที่เอ็นดูน้ำหวานนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออลูกลูกเราเป็นเด็กดีเนาะก็ดีใจนะคะ ที่มีคนเอ็นดูเขามีคนชื่นชมเขาเนาะ น้ำหวานเนี่ยเป็นเด็กดีมากจริงๆนะไม่ดื้อเลยนะคะ
อืม ไม่ดีขนาดหรอก
มันก็มีแอบดื้อบ้างตามภาษามนุษย์อะมีความคิดเป็นของตัวเองใช่ไหมพอโตขึ้นก็ไม่ได้ฟังพ่อแม่เสมอไปแต่ว่าเขาเป็นเด็กดีมากๆพื้นฐานเป็นเด็กจิตใจดี ก็ขอบคุณหลายคนนะคะที่ชมว่ากุ๊กไก่เลี้ยงลูกดีส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็มาจากตัวเขาที่เขาดีด้วยตัวของเขาเองเนาะจริงเปล่า
มัง
ใฝ่ดีมั้ง
มัง
<laughs> เด็กดีเด็กดีเด็กดีแต่ก่อนอื่นจะมาพูดเรื่องดราม่าขอบคุณคุณผู้ชมไปแล้วมาพูดเรื่องน้องเม่นด้วย
รู้รู้
ตอนที่ลงคลิปเอ่อเลี้ยงลูกเม่นป่ากำพร้าใช่ไหมก็มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์หลายคนเลยว่าเออน่ารักมากคือเลี้ยงแล้วก็ผูกพันเดี๋ยวปล่อยไปจะจะห่วงไหมอะไรแบบเนี้ย จะเศร้าไหมไม่เนาะ ปล่อยไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ตอนปล่อยไปตัวเท่าไหร่ทำท่าให้คุณผู้ชมดูหน่อย
โห ตัวเท่านี่ว่ะ
ตัวใหญ่มากเขาโตเร็วมากใช่ตัวแบบอืมตัวอย่างนี้จริงๆนะก่อนจะปล่อยนะคะเพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันนี้เองก่อนจะปล่อยอะเรียกน้ำหวานไปดูน้ำหวานเห็นไหมโอ้โหแม่น้องตัวใหญ่มากจากที่น้องแบบตัวแบบเล็กกว่ากำปั้นอีกเนาะตอนที่เราดูแลเขาครั้งแรกอะ
นี่ อืม ใช่ ใช่ ใช่ตอนที่แม่ส่งรูปให้หนูดูตอนหนูอยู่ที่เมืองไทยน้องตัวแค่แค่นี้เองแม่แค่แค่เนี้ย
ใช่ แต่นิดเดียวอะเท่าเล็กกว่ากำปั้นกุ๊กไก่อีกอะอืม
ตัว ใช่
แล้วก็เรียกพี่มิกไปดูพี่มิกบอกโอ้ยมันตัวเดียวกันเลยเนี่ย
อืม
คือตัวตัวเบิ่มเลยนะ ตอนแรกอะกะจะปล่อยปีหน้านะคะก็คือให้ผ่านหน้าหนาวไปก่อนกะจะปล่อยว่าฤดูฤดูใบไม้ผลิถึงจะปล่อยเขาไปเพราะว่าฤดูหนาวเขาจะต้องจำศีลนะเหมือนพวกเต่านะคะฤดูหนาวเขาจะนอนอยู่นิ่งๆไม่ออกหาอาหารกินแต่ว่าตอนนี้อากาศมันยังไม่ได้เย็นมากมายอะไรเนาะแล้วเขาสามารถมีมีคู่ได้ ค่อนข้างมั่นใจว่าน้องเป็นตัวผู้เนาะเพราะว่ามันเร็วอ่ะมันเดินเร็วมันวิ่งเร็วมากตัวเมียจะเชื่องช้ากว่า
อืม
เออก็เลยตัดสินใจปล่อยไปแล้วก็ สงสารด้วยอ่ะเห็นคืนนึงไปแอบเห็นไง เพราะว่าเอ่อตรงหน้าต่างครัวเรามีหน้าต่างไอ้ตรงครัวเรามีหน้าต่างใช่ไหม
อืม
แม่ชอบไปแอบดูเวลามันมันมาหากินตรงนั้นใช่ไหมเสียงก็แก๊กก็แก๊ก
อืม
แล้วก็บังเอิญไปเห็นเขาไปตะปีนรั้วปีนตะข่ายอ่ะ รั้วของเรามันจะเป็นช่องช่องช่องเนาะเม่นสามารถมุดเข้าออกได้ถ้าไม่ปิด
อืม
คราวนี้เอาตะข่ายแบบถี่ๆไปปิดสูงประมาณนี้เนาะคือเขาไม่สามารถปีนออกไปได้ <coughs> แต่ว่าเห็นเขาอะเดินเลาะแล้วก็ดมดมดมแล้วก็พยายามปีนแล้วก็สูดอากาศภายนอกแบบเนี้ยมันเกิดความสงสารเนาะเขาเป็นสัตว์ป่านะคะเราจะมาขังเขาไว้ภายในบริเวณบ้านของเราไม่ได้ถึงแม้มันจะ เอ่อค่อนข้างไม่แคบก็ตามแต่ว่าเขาเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมสัญชาตญาณสัตว์ป่ามันมีก็เลยตัดสินใจปล่อยไปนะคะ
อืม
ก็ไม่เศร้านะเพราะว่าเราเลี้ยงเนี่ยคือให้เขาเป็นสัตว์ป่าจริงๆไม่ไปยุ่งกับเขาเลยนะเพราะเขาขี้กลัวอยู่แล้วด้วยก็คือเอาอาหารให้กินเขากินเขาอะไรเขาคือเขาอยู่ของเขาเองอะเราไม่ห้ามอุ้มห้ามอะไรนะสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะไม่สามารถกักขังไว้ในบ้านได้เราเลี้ยงนี่คือเราดูแลจนกว่าเขาจะหากินเองได้เนาะเม่นป่าที่นี่กฎหมายมีนะถ้าเกิดเราเอามาดูแลใช่ไหมปล่อยตัวได้คือน้ำหนักต้องสามร้อยกรัมขึ้นไปแต่ไอตอนที่ปล่อยเนี่ย น่าจะเกินครึ่งโล
เกิน เกินหนูว่าเกิน
เกินเยอะเลยล่ะเออเอาล่ะ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องดราม่ากันดีกว่า เรื่องที่จะพูดวันนี้นะคะดราม่าโดนัทกุ้ง เอ่อขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคนที่มาคอมเมนต์จุดประกายดราม่านะคะที่ให้กุ๊กไก่มีคอนเทนต์ทำคลิปเนาะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยแหละ ปกติอะช่องกุ๊กไก่มันจะมีแบบพวกเอ่อคนที่ไม่ได้ดูประจำแวะเข้ามาว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่สนใจนะคะพวกนั้นคือถ้าแบบพูดแรงๆเม้นแรงๆ เอ ไอ ของ YouTube เขาจะไม่ปล่อยคอมเมนต์ออกมาสู่สายตาทุกๆคนนะรวมถึงนี่ด้วยก็ไม่เห็นนะคะแต่บางคนมาเม้นแบบ เหน็บแนมว่าอะไรกุ๊กไก่บล็อกหมดนะไม่สนใจนะคะบล็อกหมดไม่เคยเก็บเอามาคิดแต่อันเนี้ยคอมเมนต์อันเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ย มันต้องบอกแล้วล่ะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบ มีทุกคนมีเทคโนโลยีในมือเนาะไม่ว่าจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็เคยเห็นเล่นเฟซเป็นกันทั้งนั้นใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าให้แบบเอ่อความที่เขาเรียกอะไรอะความมีอายุอะอย่าเอามาเป็นข้ออ้างในการ จำกัด ในการหาความรู้ใส่ตัวใช่ไหม
อืม
จริงไหมลูก
อืมอืม
อายุไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะมาฉันแก่แล้วฉันไม่รู้ไม่ได้เรามีเทคโนโลยีในมือนะคะเฟซยังเล่นเป็นดู YouTube ก็ดูเป็นเพราะฉะนั้นเราต้องหาความรู้ใส่ตัวเนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเวลาเราไปคุยกับคนอื่นแล้ว เราเอ่อ ไม่อายใครอะ <laughs> พูดง่ายๆเพราะว่าอ่านครั้งแรกคอมเมนต์นี้แม่งแบบโหอายแทนเขาเลยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แบบโหค่อนข้างพอสมควรเลยนะ คอมเมนต์นี้มาจากคลิปเอ่อทำโดนัทกุ้งให้ครอบครัวพี่มิกกินนะคะ แล้วมีคอมเมนต์นี้เข้ามา เอ่ออะไรคือโดนัทกุ้งมีแต่ทอดมันกุ้งอย่าเปลี่ยนชื่ออาหารไทยนะจ๊ะถ้าเปลี่ยนชื่อผัดสปาเกตตี้ว่าผัดเส้นแป้งสาลีจะรู้สึกยังไงคะน้องกุ๊กไก่ที่น่ารักฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ ถามความคิดเห็นลูกก่อนเพราะแม่ก็เล่าให้ลูกฟังใช่ไหม
อืม
ลูกรู้สึกยังไงตอนที่เห็นคอมเมนต์นี้ความรู้สึกของลูก
เขาใช้ Google ไม่เป็นเหรอหรือ <laughs> หรือว่ายังไงเพราะว่าการที่เขามาเป็นแบบเนี้ยสำหรับหนูนะคือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าโดนัทกุ้งคืออะไรแต่การที่มา เอ่อแก้คนอื่นทั้งทั้งที่ <laughs> ตัวเองก็เป็นคน ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเออ
รู้จริง
เออรู้รู้ไม่จริงหรือเออเหมือนว่าแก้คนอื่นเขาอีกทั้งทั้งที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ผิดมันมันดูรู้สึกแบบ
อ่ะเอ่อถามหน่อย
น่าสงสาร
เพราะมีคนมาคอมเมนต์ข้างใต้หลายคนเลยนะ มีอยู่คนนึงมาคอมเมนต์ทุกคนสุภาพหมดนะคะ
อืม
ขอบคุณด้วยทุกคนสุภาพหมดถึงจะมีความแบบถกเถียงกันแต่ทุกคนสุภาพแฟนคลับกุ๊กไก่ทุกคนน่ารักมากๆนะ และถูกใจทุกคอมเมนต์จริงๆนะ ถูกใจมากนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะ ที่เห็นที่เห็นว่าเออแบบเออมัน มันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็มาคอมเมนต์เนาะให้กำลังใจขอบคุณมาก อ่ามีคนเขามาคอมเมนต์ด้วยว่า ที่เขาบอกแบบนี้เขาหวังดี เห็นความหวังดีไหม
ไม่ หนูเห็นว่าเขาแซะมากกว่า
เอออ่ะ นี่ในมุมของน้ำหวาน น้ำหวานยังคิดเหมือนกัน
อืม
อ่ะ กุ๊กไก่เห็นคอมเมนต์นี้ครั้งแรกนะ ตลกมาก ทึ่งมาก รู้สึกทึ่งมาก เฮ้ย ตายแล้ว เอา เอา เอาแบบว่าชาวบ้านธรรมดานะ เวลาคิดในหัวตัวเองไม่มี เออ ฉันอย่างนั้นนี้กูอะหูตายแล้วกูนี่มันสุดยอดเลยเว้ย ตั้งชื่อโดนัทกุ้งเป็นคนแรกของโลก สามารถเปลี่ยนจากทอดมันกุ้งเป็นโดนัทกุ้ง
อืม
คนแรกของโลกโหกูนี่โคตรเก่งเลยทึ่งอะไรอย่างเงี้ย ขำอะแล้ว ความรู้สึกที่สองตามมา เฮ้ย สงสารเขา เขาไม่รู้แน่ๆเลย เขามาคอมเมนต์แบบเนี้ย เขาคือเขาไม่รู้ ความไม่รู้เนี่ยแหละ คือ ต้องศึกษาเพิ่มอะแต่เขาไม่ได้หวังดีอะคือแซะคือความไม่รู้ของคนเราอะมันมันมันจะหยุดแค่ว่าอะไรคือโดนัทกุ้งมีแต่มีแต่ทอดมันกุ้ง อย่าเปลี่ยนชื่ออาหารไทย เออเนี่ยคือความหวังดี คือเขาไม่รู้ด้วย แต่ถ้าอันนี้คือแซะต่อจากนั้นคือ ถ้าเปลี่ยนชื่อสปาเกตตี้ว่าผัดเส้นแป้งสาลีจะรู้สึกยังไงคะ น้องกุ๊กไก่ที่รัก อันนี้คือแซะนะ ใช่ไหมคืออ่ะความรู้สึกของคนปกติเลยอะแต่ว่ากุ๊กไก่ก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น
อ๋อ
เพราะว่าแบบ แซะไปไกลมากคือ โอ้โห ไปถึงเส้นผัดเส้นแป้งสปาเส้นแป้งสาลี โอ้ไปได้ยังไง คือแบบ
เขาเขาก็ดูฉลาดนะแต่ฉลาดผิดที่ไปหน่อย
โอ้ คือแบบทำให้ คอมเมนต์เนี่ยมันมันแบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ข้างล่างเยอะพอสมควร ใครอยากไปอ่านดูก็ไปดูคลิปเอ่อ ทำโดนัทกุ้งให้พ่อแม่พี่มิกกินได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะอ่าลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เนาะ คือวันนี้ก็จะมาพูดนะคะ คือจะมาสอนด้วย จะมาสอนว่า ถ้าคุณใช้ Google ไม่เป็นสามารถดู YouTube ได้นะ แต่ว่า ข้อมูลส่วนใหญ่นะคะ ข้อมูลที่แบบว่าความรู้ทั่วไปทั่วโลกเนี่ย มันจะอยู่ใน Google หลายคนไม่รู้จัก Google นะอ้าวแม่ไม่ต้องเอ่ยถึงคนอื่นคนไกลที่ไหนคุณป้าของเธอ
อืม
คุณป้าของเธอก็เป็นคนค่อนข้างทันสมัยยังใช้ Google ไม่เป็น
อืม
เออเขาใช้เป็นแต่ YouTube เพราะฉะนั้นเราเราอันนี้เราว่าไม่ได้เนาะ Google หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกูไก่จะให้ดู นี่เห็นไหมทุกคน เออแสงนี่นะคะคือแอป Google มันสามารถหาได้จากที่ไหน
หาเอางี้ละกันนะสำหรับคนคนคนไม่รู้จริงๆนะส่วนใหญ่ปกติโทรศัพท์ส่วนใหญ่จะมีนะให้ทุกคนเลื่อนไปอย่างนี้ได้เลยแป๊บนะ
ใน Play Store นี่เอาเอาข้างบนน่ะ
นะ เนี่ยของของหนู
เอาเอาเอาให้ดูให้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยเผื่อคนมีอายุดูอยู่ แล้วอยากโหลดแอป Google มาไว้
แต่ของหนูถ้าเลื่อนนี้อันนี้เป็นของหนูนะ
เออโทรศัพท์ใหม่
แค่เลื่อนอันนี้ก็ได้มันจะมีให้เลยว่า Google แต่อันนี้เป็นเบสของโทรศัพท์หนู
Google เป็นเบสของโทรศัพท์หวานมี Account แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้า
อืม
ไม่รู้จริงๆว่าจะต้องไปหาตรงไหนเนี่ย
โหลดจากแอป Play Store นี่ไงตัวนี้นะคะนี่
ไม่ คือปกติโทรศัพท์ส่วนใหญ่เขามีให้อยู่แล้วไง
ใช่ มีให้หรอไม่มีนะ ต้องโหลดเข้าของแม่ ตอนแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องใหม่ล่าสุดต้องโหลดเข้านะ
เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคถ้า
มันอยู่ใน Play Store นะ
ไม่มีก็หาใน Play Store ไม่ก็เลื่อนนี้เลื่อนขึ้นนี้นะคะ
อืม
เลื่อนขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะมีหน้าเมนูแอปซึ่งซึ่งถ้าเราไม่อยากอ่านเอ้ยถ้าเราไม่อยากเลื่อนหาดูว่า Google อยู่ตรงไหนให้พิมพ์ที่ตรงนี้ได้เลยนี่ตรงหา
ข้างบนมันจะมีช่องตรงหาอยู่ Google
ใช่แล้วก็พิมพ์หาได้เลยว่า Google แล้วมันก็จะขึ้นมาให้
ใช่ใช่บางโทรศัพท์มันมีนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกูไก่จะให้ดูนะสำสำหรับคนมีโทรศัพท์รุ่นเก่า คลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ Play Store เห็นไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีพวกแอปพวกอะไรให้เรากดไปตรงนี้เนี่ยค้นหาแอปอะเห็นไหมตรงนี้เป็นภาษาอิตาเลียนเนาะ ใครใช้ภาษาไทยก็มีอ่ะแล้วก็กรอกไปเลยนะคะนี่เขียนไปเลย Google ขึ้นมาพอมันขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวกูไก่กูไก่เขียนให้ดูนะ
เมื่อกี้ไม่น่าจะเห็นนะ
นี่เห็นไหมคะ Google Chrome กดไปเนี่ยสามารถโหลดได้แต่คุณไก่ของกูไก่มันโหลดเข้ามาแล้วเราโหลดได้ฟรีเหมือน YouTube นะคะ เพราะเขาเป็นเครือเดียวกันเลย ไม่เสียเงิน แต่ว่าต้องเข้าไปอ่าเขาเรียกอะไรนะ ใช้ Account ใช่ป่ะ ก็ใช้ตัวเดียวกับ YouTube เลยนะกูไก่ใช้ตัวเดียวกันกับ YouTube นะคะ เราก็สามารถใช้ Google ได้เลยนะคะ Google เนี่ยมันจะมีข้อมูลแบบเยอะมากเป็นความรู้ทั่วไปจากทั่วโลกเลยนะ ใครอยากรู้อะไรเขียนเข้าไปนะ Google มีคำตอบให้หมดนะคะ นี่แหละสาเหตุที่กูไก่เวลาทำอาหาร อะไรที่ตัวเองไม่เคยทำโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยสอนเนี่ยก็คือพึ่ง Google ทั้งนั้นเลยนะกูไก่ไม่ค่อยดู YouTube เพราะว่าเป็นคนชอบอ่านมากกว่า แล้วเรามีพื้นฐานทำกับข้าวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะง่ายสำหรับเราถ้าเราอ่าน อ่า สำหรับคนที่ใช้แอป YouTube อยู่แล้วตรงนี้นะคะ นี่แว่นขยายนี่หา หาเลยเขียนเลยอยากดูอะไรอยากอ่าโดนัทกุ้งเดี๋ยวกูไก่ขอเขียนโดนัทกุ้งก่อนนะตรงนี้นะคะนี่ โดนัทกุ้ง อ่าโดนัทกุ้ง นี่เห็นไหม มีวิธีทำเพียบเลยนะคะใน YouTube เขาเขียนเอาไว้ทั้งนั้นนะคะ โดนัทกุ้งกุ๊กไก่ไม่ได้เป็นคนคิดชื่อนี้เองนะ ไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนชื่อจากทอดมันกุ้งมาเป็นโดนัทกุ้งนะ เอ่อแล้ว ที่เขาบอกอะไรคือทอดอะไรคือโดนัทกุ้งเขาเรียกทอดมันกุ้ง โดนัทกุ้งเนี่ยนะ มันมีกำเนิดมานานแล้วนะ แต่มันหลังทอดมันกุ้งแน่นอน อันดับแรกนี่คือปลาเห็ด ปลาเห็ดเนี่ยแหละ เพราะว่ากุ๊กไก่อยู่เป็นเด็กบ้านนอกนะ เป็นคนภาคกลางนะคะ เป็นคนนครนายกอยู่บ้านนอกเป็นลูกชาวนา ปลาเห็ดก็คือปลาตัวเล็กๆ ปลาซิว ปลาสร้อย สับ ใส่พริกแกง เอ่อ เอามาทอดทำเป็นเป็นแผ่น ก็คือปลาเห็ด แถวนครนายก อยุธยา เอ่ออ่างทอง สิงห์บุรี แถวนั้นจะเรียกทอดมันนะ เอ้ยไม่ใช่ พูดพูดผิด ปลาเห็ด พอเข้ามาเรียนในกรุงเทพ อายุสิบแปดเข้ามาเรียนมหาลัยในกรุงเทพก็ได้ยินคำว่าทอดมัน เอ๊ะทอดมันมันยังไงวะ อ่ะก็รู้จักทอดมันครั้งแรก ทอดมันปลากราย ทอดมันปลาเนื้ออ่อนอะไรพวกเนี้ย ก็คือแบบคล้ายๆปลาเห็ดแต่มันจะเป็นปลาบดอะบดจนเนียนทอดแล้วก็เอามาทอดอะไรเงี้ย ทอดมัน แล้วไอ้ทอดมันกุ้งเนี่ยมันกำเนิดมาทีหลัง มันจะเป็นคล้ายๆ เอ่อแผ่นๆเนาะทำจากกุ้งสับนี่แหละคล้ายๆทอดมันอะเป็นแผ่น กูเคยไม่เคยกินเลยนะเชื่อไหม ไม่เคยกินทอดมันกุ้งเพราะคิดมาตลอดว่ามันเป็นอาหารสำหรับเด็ก เป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นคนที่ชอบกินรสจัดรสอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ในหวานลองหาดิ โดนัทกุ้งอะโดนัทกุ้งเนี่ยมันมีกำเนิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมีนะ เจ้าแรกที่ทำรู้สึกจะเป็นอะไรนะ เค เอฟ ซี หรือ Mac ไม่รู้ เพราะว่าเคยพาลูกไปกินตอน เด็กๆนะคะน้ำหวานเนี่ยสองขวบสามขวบเด็กอยู่กรุงเทพมาก่อนเนาะสุดสัปดาห์อย่างเงี้ยก็พาลูกไปห้างไปเล่นห้องลูกบอลสนามเด็กเล่นตามห้างแล้วก็น้ำหวานชอบกิน เค เอฟ ซี เนาะ เขาก็จะสั่งไอ้ มันเป็นโดนัทกุ้งอะ เค เอฟ ซี หรือ Mac ลูก
เออถ้าหาแบบไอ้นี่เลยนะมันขึ้นว่า เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาทำมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมีนะ น้ำหวานกินตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
ใช่
ชอบมากด้วย
อืม ขอขัดอะไรนิดนึง
อ่ะพูดเลย
ไหนๆก็พูดแล้ว
เออแม่พูดเยอะเลยอ่ะพูด
เดี๋ยวไปห้างไปซื้อกุ้งมาทำ
อีกใช่ไหม
<laughs> เออ
ชอบใช่ไหม
อืมอยากกินอีก
อืมในในช่องฟรีซมีกินไหมล่ะพรุ่งนี้
มีเหรอ
ปังโกะก็ยังอยู่ อยากกินใช่ไหมลูก
อืม
เออหมูสับก็มีพอดีด้วย
อืม
อร่อยใช่ไหมลูกชอบ
อืมถ้าว่างทำก็ทำ
เออ
ช่วยทำ
เออเชื่อไหมไอ้โดนัทกุ้งเนี่ยก็เหมือนกันไม่เคยคิดจะกินเลยนะลูกอ่ะเป็นคนที่สั่งกินมาตั้งแต่เด็กเนาะตอนอยู่เมืองไทยน้ำหวานจะชอบมาก เอ่อที่มาทำกินเพราะอะไรป่ะเพราะว่าไปบ้านน้องนาคนไทยที่เป็นเพื่อนกันอยู่เมืองใกล้ๆไปกินข้าวบ้านน้องนาแล้วน้องนาทำโดนัทกุ้งให้กิน แล้วก็เฮ้ยมันอร่อยนี่หว่า อย่างที่บอกกุ๊กไก่ไม่ชอบกินอาหารรสจืดแบบของเด็กๆคิดว่าเป็นของเด็กๆอ่ะแต่พอกินแล้วเอ้ยมันก็อร่อยก็เลยลองมาทำให้ลูกกินลูกก็บอกเอ้ยอร่อยแม่ไม่เคยทำเลยเนาะทำครั้งแรกคือหลังกลับจากบ้านพี่นา
ใช่
แล้วขอโทษนะคะกุ๊กไก่ เอ่อทำโดนัทกุ้งเนี่ยหาข้อมูลจากไหนไม่รู้มันใส่อะไรบ้าง Google ค่ะ Google มีข้อมูลทุกอย่างอยากกินอะไรคุณอยากรู้อะไรคุณหากุ๊กไก่เป็นคนชอบอ่านนะการที่เป็นคนชอบอ่านนะทำให้เรามีความรู้ เพิ่มเติมนะคะอย่าเอาอายุมาเป็นข้ออ้างอย่าเอาความที่ว่าอุ้ยฉันเป็นชาวบ้านธรรมดาเรียนก็ไม่ได้สูงมาอ้างมันใช้ไม่ได้เคยได้ยินไหม การศึกษาไม่ช่วยอะไร จริงไหมคะลูกเยอะมากจริงไหม
อืม อืม
คนมีการศึกษาสูงๆเรียนจบปริญญาทำตัวห่วยแตกนิสัยห่วยแตกเยอะแยะนะคะมันไม่เกี่ยว คนจบปริญญาไม่รู้ตั้งหลายอย่างในขณะที่คนจบป สี่ ป หก รู้มากกว่าคนจบปริญญาตั้งเยอะความรู้ไม่ได้มีแค่ในรั้วโรงเรียนรั้วมหาลัยหรือในหนังสือเรียนเท่านั้นความรู้มีอยู่ทั่วไปหัดเป็นคนที่ฟังมากกว่าเป็นคนที่อ่านมากกว่าเป็นคนที่ดูมากกว่าจะทำให้เราพัฒนาสมองเพิ่มขึ้น ทุกคอมเมนต์นะคะที่เขียนเข้ามาในทุกวิดีโอคลิป ถามลูกได้เลยแม่อ่านทุกคอมเมนต์ไหม
อืม
อ่านกดหัวใจให้
อืม
ทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยมันบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคลบ่งบอกถึงสติปัญญาของแต่ละบุคคลด้วยนะบ่งบอกตัวตนของคุณด้วยกุ๊กไก่เป็นคนช่างสังเกตมากแต่เรื่องนี้ ไม่ค่อยเอามาพูดนะคะ อาจจะดูพูดมากในคลิปแต่ตัวจริงแม่เป็นคนพูดมากไหม
อืมไม่
เออพูดมากเพราะว่า entertain คนอื่นเท่านั้นเอง ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนพูดมาก
อืม
เป็นคนชอบฟังคนอื่นพูดมากกว่าชอบอ่านชอบดูแล้วก็คิดนะคะหัดพัฒนาสมองตัวเอง เอ่อเชื่อไหมว่า คิดเสมอไม่รู้ว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ แต่คิดเสมอว่าก่อนตายจะอธิษฐาน สองอย่าง อันดับแรกอธิษฐานว่าขอให้ชาติหน้าถ้ามีจริงนะเกิดมาพร้อมกับ สมองณตอนนี้ไม่ใช่ณตอนที่ยังเด็กนะตอนอายุเท่าหวานก็โคตรโง่เหมือนกันนะ <laughs> โคตรโง่เหมือนกันนะ
ไม่มนุษย์คนเราโง่ได้แต่ว่าเราไม่ควรที่จะหยุดแค่ว่าเราอยากโง่ตลอดไป
ใช่
ไม่เอา
มันต้องพัฒนา
อืม
คือภาวนาเลยถ้าแบบเฮ้ยรู้ว่าตัวเองจิตจะดับเมื่อไหร่จะยกมือขึ้นภาวนาชาติหน้าขอมันสมองอันเนี้ยเกิดติดตัวกลับมาด้วย แล้วก็ ข้อที่สองขอให้เกิดเป็นผู้ชายรูปหล่อตัวสูงใหญ่มีเงิน <laughs> เกิดมาในครอบครัวที่มีเชื้อจีน เกิดมาในครอบครัวใหญ่ที่มีญาติเยอะ เพราะฉะนั้นคนเยอะเรื่องแยะ จิตไม่แข็งอยู่ไม่ได้ กูไก่เป็นคนจิตแข็งมาก เป็นคนจิตแกร่ง คือคอมเมนต์พวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าฝึกหัดให้ตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่บวก ต้องรู้จักปลง ต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักเขาเรียกอะไรอะ จัดการกับอารมณ์ของตัวเองอะเออ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เคยมีผู้ชายคนหนึ่งเขามาคอมเมนต์กับแม่ เขาบอกว่า เขาซื้อ iPad ให้แม่เขา เขาบอกให้ดูอย่างเดียว อย่าไปคอมเมนต์คลิปใครนะ เขากลัวแม่เขาไปคอมเมนต์อะไรเสลอเสลอให้คนอื่นด่า เฮ้ย เขามาบอกแม่อย่างนี้เลยนะ
อืม
แม่คิดว่าโห ลูกเอ้ย แรงมากเลย สอนแม่สิลูก ลูกๆอ่ะ อย่าละเลยพ่อแม่นะ บางทีอ่ะพ่อแม่อยากจะ เฮ้ย อันนี้มันใช้ยังไงลูก พ่อแม่อายุมากแล้วไม่รู้ ลูกก็เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยววันนั้นวันนี้ทำให้ มันไม่ทำสักทีอ่ะ ลูกก็ยุ่ง ใส่ใจพ่อแม่หน่อยสอนพ่อแม่อย่าไปจำกัดท่านว่าเฮ้ย อย่างนั้นอย่างนี้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่ว่าสอนท่านให้มีความรู้เพิ่มเติมเนาะ คนแก่สมองยังดีอยู่นะคะ สามารถสอนได้นะ เขาสามารถพัฒนาสมองได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ คนแก่ยังเล่นไพ่ได้เลยใช่ไหม เออ ยังนับเลขเป็นเลย เพราะฉะนั้นสอนท่านได้อย่าละเลยท่าน
บางทีอ่ะหนูอยู่ YouTube ค่อนข้างบ่อย
อืม
บางทีก็เข้าช่องไทยเงี้ยก็เลื่อนอ่านคอมเมนต์บ้างเพราะเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์เหมือนแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบางทีอ่ะก็จะมีพวกผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่อ่านดูออกเขาน่าจะเป็นแบบอายุรุ่นรุ่นแก่ๆเลยอ่ะรุ่นรุ่นป้ารุ่นยายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือสำหรับหนูเนี่ยหนูว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ว่าเขารู้หรือไม่รู้ว่าใช้อินเทอร์เน็ตยังไงนะแต่หมายถึงแบบนิสัยเขาเลยอะเพราะบางคนหนูเห็นคือเขาพิมพ์แทบ
อืม
พิมพ์ผิดเยอะแล้วแบบพิมพ์ไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยแต่มารยาทเขามีอ่ะ
อืม
หนูเลยคิดว่ามันไม่ได้อยู่แค่ว่าเขาใช้เน็ตเป็นหรือไม่เป็นแต่มันอยู่ที่นิสัยคนด้วยเพราะแบบบางทีหนูเห็นคนแบบพิมพ์อาจจะถูกอาจจะไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่แบบพิมพ์แซะมาอย่างที่แซะในใต้คลิปแม่เงี้ยแต่ในกับอีกส่วนหนึ่งก็คือแบบเขาพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดจริงแต่เขาแบบเขามีมารยาทเขาแบบเขาเขาพิมพ์แบบ
อืม เหมือนเขาไม่รู้หนังสือแต่ว่าเขาความคิดเขาดีมีทัศนคติในทางบวก
เออแต่ ใช่แต่ ใช่ใช่คือ ใช่คือหนูอ่านแบบตีความได้ว่าคือเขาอ๋อเขาก็แค่ไม่รู้เขาคือไม่รู้จริงๆแต่เขาไม่ได้เสียมารยาทแล้วก็มาแซะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
หนูเลยคิดว่าเป็นนิสัยคนด้วย
ลูกกำลังจะบอกว่าเอ่อบางทีนิสัยคนเนี่ย มันพัฒนาไม่ได้
ใช่เหมือนที่เขาบอกว่าเลยนะคือมันไม่ใช่นิสัยเขาเรียกสันดานอันนั้นคือแก้ไม่ได้แล้ว
โอ้ คำนี้ไม่ใช่คำหยาบนะคำว่าสันดานไม่
ไม่ใช่สันดานคือคือมันไม่
คือเขาเรียกอะไรนิสัยเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำเป็นประจำสามารถแก้ได้นะแต่สันดานเนี่ยมันคือนิสัยที่ฝังลึกลงไปแบบแก้ไม่ได้แต่กูก็เชื่อนะว่ามันแก้ได้
อืม แก้
ถ้าอยากจะแก้จริงๆจริงไหมลูก
อืม
อืมถ้าอยากจะแก้จริงๆแก้ได้นะ
แต่ต้องมีคนคอยช่วยแหละ
ใช่บางทีอ่ะมันต้องมีคนคอยบอกเขาคอย
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรคอยกระตุ้นนะให้เขาพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ
อืม อืมให้เขาแบบอืมเขาเรียกว่าอะไรนะ อืมถ้าถ้าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
มีความอยากที่จะเปลี่ยน
self self thinking หรือ self criticizing เนี่ย <laughs> อันนี้ภาษาอังกฤษก็อาจจะมันแบบว่า
ภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ใช่
แต่ภาษาอิตาเลียนดิ
ใช่
ประเภท mindset ป่ะประเภท
ก็ประมาณนั้นแหละ
mindset งั้นป่ะ
มันอืมมันไม่เชิง mindset เหมือนแบบว่าให้เรารู้จักมองเข้าไปในตัวเองอะว่าคือแบบทำไมเราถึงคิดแบบนี้แล้วคือแบบที่เราทำอยู่เนี่ยมันมันดีหรือไม่ดีมันมันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหนคือเราสามารถเปลี่ยนมันได้ไหมใครจะช่วย
เป็นอย่างนี้เออ อืม
เราเปลี่ยนความคิดที่เรามีอยู่ได้บ้างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้น
ไม่ มันค่อนข้างยากเนาะ
ว่ามันเรียกว่านั้นเพราะว่าถ้าสังเกตนะคือเราอยู่ยุคที่อินเทอร์เน็ตมันโลกมันไปไวมากคือคนส่วนใหญ่ที่มีโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหนูว่าค่อนข้างจะพอใช้มือถือเป็น แต่บางคนก็ก็อาจใช้ไม่เป็นเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเขาจะแค่แค่แบบใช้แค่สิ่งที่เขาสนใจอย่างเช่นป้าหนูใช่ไหมเขาจะดูแค่
อืมเยอะเยอะ อืม
YouTube เขาก็ใช้แค่ YouTube เป็นแต่ใช้อย่างอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ยอาจจะโหลดแอปอย่างอื่นไม่เป็น
ใช่ เออ จริงจริง
ไม่รู้ว่าฟังก์ชันอื่นมันมันมีอะไรบ้างเขาก็ไม่รู้
เออขนาดไลน์นะการ add ไลน์เลยเขายังทำไม่เป็นเลยนะ
อืม
ใช้ใส่บาร์โค้ด add ลงไปก็คือแบบกุ๊กไก่ก็เลยเข้าใจไงเข้าใจว่าเฮ้ยมีคนทำไม่เป็นมากมายนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ว่ากันก็เลยแต่อยากบอกให้รู้ว่าสามารถทำได้ฝึกหัดได้นะคะ ยิ่งถ้ามีลูกหลานใส่ใจเนาะเพื่อนฝูงก็ได้คนที่ทำเป็นอ่ะช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยในการพัฒนาตัวเองให้มันแบบเอ้ยดีขึ้นรู้มากขึ้นเนาะ เฮ้ยวันนี้เป็นทางการว่ะเฮ้ยวันนี้พูดแบบเป็นทางการมากเลยอ่ะ
ไม่ก็ก็คืออย่างที่หนูบอกมันว่ามันต้องแยกกันนิดนึงเพราะว่าสำหรับตัวตัวหนูนะก็คนที่ไม่รู้จริงก็คือไม่รู้จริงคือแต่เขาจะไม่ได้มาเม้นแบบเมื่อกี้แน่ๆไก่ฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบว่าเอ่อ
อืม อืม
เป็นนิสัยเลยเป็นสันดานเขาเลย คือแบบมาจากตัวตนของเขาเลยที่เขาทำแล้วเขาอาจจะแบบ
อืม
โมโห เออเครียดอะไรมาแล้ว จัดการอารมณ์ตัวเองไม่เป็นก็ไปลงกับคนอื่นอย่างเงี้ยหนูว่ามีส่วน
อืมอืมอืมแม่เข้าใจ
อืม
ไม่รู้อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ อืมการบางทีอ่ะเฮ้ยแม่ไปอ่ะไปอ่านเจอนะบางทีคนเราอ่ะมันมีความเป็นโรคจิตนิดๆอ่ะคนเราเนี่ยมันมีความเป็นโรคจิต
อืม
ในแต่ละบุคคลต่างกันมีความนิดๆกูไข่ก็มีความเป็นโรคจิตของตัวเองนะ นิดๆเหมือนกันนะแม่เป็นโรคจิตเรื่องอะไรวะหลงตัวเองเนาะ เออ <laughs> ชอบหลงตัวเองไหม <laughs> หลงตัวเองว่าเอ้ยข้านี่มัน ฉลาดว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะเอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องล้อเล่นไงคือแบบไม่ได้หลงตัวเองจริงจังแต่แบบล้อเล่นให้แบบเฮ้ยเราต้องคิดบวกนะเราอย่าไปอะไรมากมาย
อืม
คือคิดอย่างแม่แม่คิดบวกจริงถ้าถ้าเราคิดว่าเราฉลาดเนี่ย แล้วเราให้อภัยคนที่โง่กว่าเราได้เข้าใจปะเราเข้าใจว่าเขาโง่อะ
อืม อืม
เขาสติปัญญามันมันไม่เพียงพออ่ะเข้าใจว่าเราก็เลยแบบเอ้ยเออให้อภัยอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นจิตนิดๆนะแล้วก็มีพวกจิตแบบว่าแบบ
อืม อืม อืม
อย่างที่ลูกบอกเหมือนเขามีปมใช่ไหมเป็นนิสัยแล้วคือคนที่มีมีนิสัยติดลบอ่ะ
อืม
มีปมทุกคนทุกทุกคนเลยมีมีความลบอะไรในตัวบางอย่าง
อืม ใช่
มีปมทุกคน
เพราะว่าคุยกับแม่อยู่เมื่อวันก่อนว่าคือแบบถ้าคนที่เขามีความสุขจริงๆอ่ะเขาจะไม่อะไรกับคนอื่น
จริงใช่
เขาก็จะไม่มา
ไม่ว่า
ไอ้นี่คนอื่นคือคนที่มีความสุขจริงอ่ะจะว่าแค่คนที่มาทำร้ายเราก่อน
ใช่และคนที่ทำสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้อง
เพราะรู้สึกว่ามันเบียดเบียน ใช่
ใช่แต่อีกแค่เรื่องที่ว่า เราเรียกโดนัทกุ้งอะไม่ได้เปลี่ยนชื่อด้วยนะไม่ได้ตั้งชื่อเองด้วยอะไม่
อืม
เออไม่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์ว่าเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่คนที่มีความสุขจริงๆไม่มีปมในชีวิตจริงๆอะ จะไม่มีทางว่าคนอื่นเลยนะคะไม่มีไม่มีทางว่าคนอื่นต่อให้ชีวิตของเขาเมื่อก่อนเนี้ยมันเจออะไรเลวร้ายมาแต่เขาสามารถ จัดการกับอารมณ์ตัวเองแก้ปมตัวเองได้ชีวิตเขาก็มีความสุขใช่ไหมอย่าเอา
อืม
ปมความหลังเอาเรื่องเลวร้ายในความหลังมาอ้างว่าเออทำให้เรากลายเป็นคนแบบนี้ มันอยู่ที่ตัวเราเองทั้งสิ้นนะเราจะทำตัวเราให้เป็นแบบไหนเนาะ
อืม อืม
อืม มีอะไรจะพูดอีกไหมเออคลิปยาวมากเลยวันนี้โหดูแบบว่า คุยเรื่องแบบโหสาระว่ะ
อืม อืม
มีอะไรจะแถมท้ายไหมแม่จะปิดคลิปละ
อืมเอาจริงมันก็อยากพูดแต่ตอนนี้นึกไม่ออก ก็แม่เตรียมมาแค่นี้หนูก็เลยไม่ได้คิดอะไรไหม
อืม แม่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยแม่บอกเฮ้ยมาคุยกันเรื่องดราม่าโดนัทกุ้ง
เออก็ใช่ไงก็เตรียมมาแค่นี้ไง <laughs> ถึงได้ว่าเตรียมมาแค่นี้
<laughs> สมองไม่ลื่นไหลไหลปื๊ดพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อ๋อก็ไม่รู้สิหนูคิดว่าคนที่อยู่ใช้ YouTube นี่ก็คงจะพอใช้เป็นเนาะก็อย่างไรถ้าใช้ YouTube เป็นแค่ YouTube อย่างไรก็หาอะไรก็ได้ใน YouTube เพราะว่ายังมีไอ้นี่เลยเคยเห็นคนที่เขาทำช่องไอ้นี่หรอช่องคุณพ่อหนูไม่เคยดูนะแต่คือได้ยินเขามาว่าแบบมีช่องคุณพ่อที่แบบ
อืม
สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่เขาไม่มีพ่ออะโตมาแบบไม่มีพ่อ สำหรับลูกผู้ชายที่โตมาไม่มีพ่อคือเขาจะแบบเหมือนสอนทุกอย่าง
อ๋อ ให้คำปรึกษา
ไม่ใช่ให้เขาสอนแบบเรื่องง่ายๆคือแบบอาจจะเรื่องจิ๊บจ้อยอย่างโกนหนวดอย่างเงี้ยหรือว่าการใช้อะไรเงี้ยเออเหมือนเคยได้ยินเขาบอกว่า
เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะแม่ไม่เห็นรู้เลย
แบบเนี่ยสำหรับเขาทำสำหรับคนเออสำหรับลูกชายมันก็จะไม่มีแล้วลูกชายที่เติบมาเติบโตมาโดยไม่มีพ่อแล้วเราอาจจะใช้ชีวิตบางอย่างไม่เป็นเพราะว่าอ่ะคนเป็นแม่
อืม อืม ไม่มีพ่อคอยสอนใช่ไหมแม่เออมันแทนกันไม่ได้
อ่ะอาจจะคนเป็นแม่อาจจะแบบไม่เหมือนกันเนาะคือแบบอ่ะก็รักแหละแต่ว่าในบางมุมอาจจะทำไม่ได้
อืม แม่ไม่มีหนวดเว้ย
หรือว่าไงมันจะมีที่เล็กๆน้อยๆที่มีแค่ผู้ชายหรือว่าแค่ผู้หญิงรู้เท่านั้นเนี่ยเขาก็จะสอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเลยอยากจะบอกว่าถ้าสงสัยอะไร
เฮ้ย แม่ก็มีหนวดนะ
พูดอยู่
ขอโทษค่ะ
หนูก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าสงสัยอะไรเราใช้ Google ไม่เป็นแต่ใช้ YouTube เป็นเนี่ยอย่างน้อยก็ลองหาใน
หาได้
YouTube ก่อนก็ได้เพราะมันอาจจะมีก็ได้
ใช่ใช่ เออแต่แนะนำแนะนำให้มีแอป
พิมพ์ใช่
Google เพราะความรู้แน่นมากนะใน Google แล้วเวลาอ่านข้อมูลอะไรใน Google แนะนำให้อ่านหลายๆเว็บนะคะไม่ใช่
ใช่อย่าไปเชื่อทุกเว็บนะเพราะ Google มันไม่ได้เชื่อถือร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่อย่าไปเชื่อทุกเว็บ ใช่อ่านหลายๆเว็บนะ
อืม
คนเราอ่ะคือฝึกให้เป็นนิสัยนะอ่านให้มาก ฟังให้มากดูให้มากวิเคราะห์ให้มากนะคะก่อนจะเขียนอะไรลงไปก่อนจะพูดอะไรออกมาต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ก่อนนะฟังเยอะๆอ่านเยอะๆเนี่ยดูเข้าไปเยอะๆนะวิเคราะห์เยอะๆสมองต้องใช้
อืม อ่ะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้แต่อย่า
เฮ้ยต้องขั้นนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่ขั้นนั้นก็ได้แต่หมายถึงว่าบางคนอาจจะเพิ่งแบบเอยเออเราต้องใช้สมองอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มที่จากความสงสัยก่อนก็ได้แค่สงสัยเท่านั้นเลยแค่สงสัยก่อนก็ได้ว่ามันมันจริงไหมหรือว่า
ใช่ เออสงสัยหาข้อมูลเออมันจริงไหมใช่
อันนี้คืออะไรใครพูดอะไรว่ายังไงบ้างแล้วก็ศึกษาหาเออ
เออ จริงจริงจริง
ศึกษาหาจากหลายๆหลายๆซอสเนาะ
เออ
ก็ศึกษาไปคืออย่างน้อยเนี่ยคืออาจจะไม่ถึงขั้นที่แม่บอกแบบเลยก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งหัดใช้
ใช่ ค่อยๆหัดอ่ะโอเค
ใช่คืออย่างน้อยเริ่มจากสงสัยก่อน
อืม
เริ่มจากสงสัยก่อนก็ได้
แค่สงสัยก่อนแล้วก็เออ
อืม
ดูหาอ่านหาข้อมูลก่อนที่จะพูดอะไรออกมาก่อนที่จะมาเขียนคอมเมนต์อะไรลงไปเนาะ
ใช่ อ่ะ
ง่ายๆเนาะ
อืม
เนี่ยอยากให้ทุกคนฝึกพัฒนา สมองเนาะ ที่แบบมันง่ายมากอะทุกคนทำให้เป็นนิสัยนะ
อืม อืม
คือ มันอันนี้มันคือพื้นฐานเนาะ
อืม
ดูฟังให้มากกว่าพูดอะเยอะๆเลยอย่างเงี้ยเออ ไม่มีอะไรแล้วเนาะเรียบร้อยโอ้โหคลิปยาวมากวันนี้ สาระแน่นมากด้วยไม่ค่อยเนาะปกติแม่ไม่ค่อยสาระเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เออทำกับข้าวหาเห็ดง่ายๆอะไรแบบนี้ เนอะ นะลาคุณผู้ชมนะไป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าพูดอะไรยา
เหมือนจะเลย
ทุเรศว่ะไปลาคุณผู้ชม
ก็เลยอะไรกลไกของร่างกาย
โอเคสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ